ยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่หกร้อยสามสิบเก้า การเสริมวิญญาณ ตอนที่หนึ่ง กระทั่งสายตาของฟ้านจั๋ว ก็ยังไม่กล้าละจากเพลิงวิญญาณแม้แต่น้อย ฮัวเหยาก็รีบเอาหินวิญญาณระดับสูงสีฟ้าที่เตรียมไว้ ยื่นไปยังตรงหน้าฟ้านจั๋วในทันที ฟ้านจั๋ววางมีดเงินที่ถือในมือลง และเอาคีมอันเล็กออกมาจากเสื้อคลุม แล้วคีบหินวิญญาณไปวางบนแหวนประจำตัวที่ค่อยๆแข็งตัวขึ้นเป็นรูปร่าง เวลาล่วงเลยผ่านไปราวกับทรายที่ร่วงหล่น ชั่วพริบตาก็ผ่านไปหลายชั่วโมงโดยไม่ทันได้สังเกต ใบหน้าของฟ้านจั่วมีเหงื่อออกเต็มไปหมด หืม เสร็จแล้ว รอยยิ้มก็ปรากฏขึ้นบนริมฝีปากของฟ้านจั่ว เขาใช้คีมคีบแหวนประจำตัวที่หลอใหม่ออกมา แล้วปิดลูกบอลทองแดงที่มีเพลิงวิญญาณเอาไว้ให้ดี จากนั้นก็วางแหวนที่ยังมีไอร้อนอยู่เล็กน้อยลงบนโต๊ะด้านข้าง แหวนประจำตัวที่หลอมด้วยแร่เงินดำนั้น มีสีดำสนิท ซึ่งภายในความดำมืดสนิทนั้น มีประกายแสงที่ระยิบระยับงดงามชวนมอง โดยมีหินวิญญาณสีฟ้าถูกฝังอยู่บนยอดแหวนสีดำนั้น ฮัวเหยาหยิบแหวนขึ้นมาอย่างไม่รีรอ เขาสังเกตเห็นได้ทันทีว่า ภายนอกของแหวนมีลวดลายเพิ่มขึ้น ลวดลายนั้นล้อมรอบตัวแหวนทั้งหมด ฝังลึกอยู่ภายในความมืดดำที่ไม่อาจสังเกตเห็นได้โดยง่าย ทั้งหมดนี้คือการเสริมวิญญาณงั้นหรือ อูเสือเฝ้าสังเกตกระบวนการทั้งหมดอย่างตั้งใจ เมื่อนางเห็นลวดลายบนแหวน นางก็ถามขึ้นมาทันที เอ๋ อะไรนะ เจ้าหมายความว่ายังไง ฟ้านจั่วถึงกับชะงัก อูเสือก็ชี้ไปยังลวดลายบนแหวนและพูดว่า นี่คือตัวอักษรโบราณ พวกมันถูกใช้เพื่อเสริมกำลังให้แก่วิญญาณ แทนที่จะเรียกพวกมันว่าลวดลาย แต่ถ้าเรียกว่าตัวอักษรดูจะเป็นชื่อที่เหมาะสมซะมากกว่า ใช่แล้ว อูเสือเคยเห็นลวดลายและรูปร่างพวกนั้นมาก่อน ตอนนั้นนางยังเด็กมากๆ และยังไม่ได้รวมวิญญาณกับเจ้าแมวดำ ซึ่งในช่วงเวลานั้น ผู้เป็นปู่ของนางยุ่งอยู่กับการค้นคว้า และทดลองเชื่อมสิ่งต่างๆกับวิญญาณ และวิธีที่จะปรับปรุงพัฒนาสิ่งมีชีวิต ในยุคนั้นมันคือหัวข้อที่เป็นที่ถกเถียงกันอย่างมาก ซึ่งปู่ของนางก็ค้นคว้ามัน ทำการค้นหาข้อมูลทุกอย่างที่เกี่ยวข้องไปทั่วโลก และตัวอักษรพวกนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของวัตถุดิบที่เก็บรวบรวมไว้สำหรับการค้นคว้าวิจัยของเขา อูเสวยเคยเห็นมันหนึ่งครั้ง ซึ่งปู่ของนางบอกว่าถ้าเขาสามารถถอดความหมายของตัวอักษรพวกนี้ได้ คำถามทุกอย่างเกี่ยวกับร่างวิญญาณก็จะเป็นที่กระจ่างชัดสำหรับพวกเขา อย่างไรก็ตาม จนถึงช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิต ปู่ของนางก็ยังถอดความหมายของตัวอักษรพวกนี้ได้ไม่หมด ซึ่งทำได้เพียงเข้าใจแค่ขั้นพื้นฐานของมันเท่านั้น ในขณะที่การเพิ่มพลังให้แก่วิญญาณ หรือการดึงเอาพลังจากร่างของภูตออกมาให้มากขึ้น มันถูกเรียกว่าการเสริมวิญญาณ แม้ว่าปู่ของนางในชีวิตที่แล้ว จะเข้าใจตัวอักษรแค่พื้นฐานเท่านั้น แต่เขาก็ยังใช้วิชาเสริมวิญญาณที่ไม่สมบูรณ์ของเขา รวมวิญญาณของเจ้าแมวดำตัวน้อยนี้เข้าไปในร่างของนางได้ โดยที่เขาใช้ตัวอักษรมากมายยิ่งกว่าที่อยู่บนแหวนประจำตัวอันนี้ซะอีก เพราะจำนวนตัวอักษรบนแหวนประจำตัวถูกจำกัดให้ทำได้แค่ข้อความสั้นๆเท่านั้น นี่น้องอูเสีย เจ้ารู้หรอว่านี่คืออะไร ฟ้านจั่วถามออกมาอย่างตื่นเต้น ราวกับว่าอูเสียเพิ่งพูดบางสิ่งที่น่าตกใจอย่างมากออกมา ข้าไม่ได้พูดว่าข้าเข้าใจมัน แต่ข้าเคยเห็นมันมาก่อน อูเสียอธิบายพร้อมกับส่ายหัว ผู้เป็นปู่ในชาติที่แล้วของนาง ไม่อนุญาตให้นางเข้าไปยุ่งกับการค้นคว้าร่างวิญญาณของเขา ดังนั้นแม้ว่านางจะเคยเห็น แต่นางก็ไม่มีโอกาสที่จะทำความเข้าใจพวกมันเลย เอ๊ะ เช่นนั้น อย่าบอกนะว่าเจ้าเคยพบกับช่างหลอมแหวนคนอื่นน่ะ ฟ้านจั่วถาม พลางมองอูเสืออย่างอยากรู้อยากเห็น อูเสือก็ส่ายหัวอีกครั้ง ก่อนหน้าที่ฟ้านจั่วจะพูดถึงช่างหลอมแหวน อูเสือก็ไม่เคยรู้มาก่อนว่ามีอาชีพเช่นนี้อยู่ด้วย ในขณะเดียวกัน ฟ้านจั่วก็อธิบายว่า ช่างหลอมแหวนจะใช้ลวดลายพวกนี้กระตุ้นและดึงเอาพลังของแหวนประจำตัวออกมา ซึ่งพวกมันมีความหมายว่ายังไงข้าเองก็ไม่รู้แน่ชัด โดยท่านแม่ได้สอนข้าไว้แค่สามรูปแบบเท่านั้น และแต่ละแบบมันก็ให้ผลแตกต่างกันด้วยยอดหมอหญิงอัจฉริยะตอนที่หกร้อยสี่สิบ การเสริมวิญญาณ ตอนที่สองโดยแบบที่ข้าได้ใช้บนแหวนของพี่หัวนั้น จะเพิ่มความเร็วและความคล่องแคล่วของภูตประจำตัว เพราะภูตประจำตัวของพี่หัวคืองูกระดูกสองหัว การเคลื่อนไหวของมันรวดเร็วว่องไวอยู่แล้ว ดังนั้นถ้าเราเพิ่มความเร็วขึ้นไปอีกขั้น พลังในการต่อสู้ของมันก็จะยิ่งน่าตกใจ นอกจากสามารถเพิ่มความเร็วให้กับภูตประจำตัวได้แล้ว ลวดลายอีกสองอย่างก็จะเพิ่มพละกำลังและการฟื้นตัว ตามที่ท่านแม่บอกข้า ลวดลายที่แตกต่างกันจะส่งผลที่แตกต่างกันให้กับภูตประจำตัวด้วย และยิ่งช่างหลอมแหวนมีระดับสูงเท่าไหร่ ลวดลายต่างๆที่ใช้ได้ก็จะยิ่งมากขึ้นเท่านั้น ทำให้สามารถดึงเอาพลังจากภูตประจำตัวออกมาได้มากขึ้น ในขณะที่พูด ฟานจัวก็อดรู้สึกเสียใจไม่ได้ ตอนที่ท่านแม่ของเขาจากไป เขายังเด็กมากๆ จึงไม่สามารถรับความรู้ในการเป็นช่างหลอมแหวนได้มากกว่านี้ ซึ่งสิ่งที่เขาได้บันทึกเอาไว้ มีเพียงการเพิ่มพลังด้วยตัวอักษรสามแบบเท่านั้นเอง อูเสวียก็หรี่ตาครุ่นคิด การเสริมวิญญาณสามารถใช้แบบนั้นได้ด้วยหรอ ถึงแม้นางจะไม่สามารถเข้าใจความหมายของตัวอักษรพวกนั้น แต่ถ้านางพยายามถอดความดูว่าพวกมันแทนความหมายว่าอย่างไร โดยยึดตัวอักษรสั้นๆของฟ้านจั่วเป็นหลัก มันก็ไม่น่าจะยากจนเกินไป และฟ้านจั่วก็ได้พูดเองว่าชุดตัวอักษรที่แตกต่างกัน มันจะส่งผลที่แตกต่างให้กับแหวนประจำตัวด้วย คงไม่ผิดที่นางจะสันนิษฐานว่าตัวอักษรพวกนี้แทนความหมายที่ส่งผลลัพธ์ที่แตกต่างกัน ความคิดต่างๆก็หมุนวนอยู่ในใจของอูเสวีย ทันใดนั้น อูเสวียก็ลงมานั่งที่โต๊ะ และคว้าเอากระดาษมาเขียนตัวอักษรที่อ่านไม่ออกลงไป ดูจากรูปร่างของตัวอักษรเหล่านั้น มันคล้ายกับตัวอักษรที่ฝังอยู่ในแหวนประจำตัวของฮั่วเหยามากๆ เช่นนั้น จากตัวอักษรพวกนี้ เจ้าจำมันได้กี่ตัว อูเสวียใช้เวลาเขียนจนเต็มหน้ากระดาษได้อย่างรวดเร็วแบบไม่น่าเชื่อ และส่งมันให้กับฟ้านจั่วดู ฟ้านจั่วก็หยิบกระดาษไปจากนางและตรวจสอบอย่างรวดเร็ว เอ ในนี้ข้าจำได้สองตัว ตัวนี้กับตัวนี้ ฟ้านจั่วก็ชี้ไปที่ตัวอักษรสองตัวที่เขาคุ้นเคย นี่คือตัวที่ข้าใช้กับแหวนของพี่ฮั่ว และตัวนี้คือตัวที่ข้าใช้เพิ่มความแข็งแรงกับพลัง อูเสวียก็มองตัวอักษรทั้งสองที่ฟ้านจั่วชี้ ตำแหน่งของพวกมันไม่ได้เรียงตามลำดับ และทุกตัวแค่ปรากฏอยู่ในกระดาษหน้าเดียวกันก็เท่านั้น เออ น้องอูเสวีย เจ้าไปเห็นตัวอักษรพวกนี้ครั้งแรกจากที่ไหนน่ะ ฟ้านจั่วจ้องมองตัวอักษรโบราณแปลกประหลาดจำนวนมากนี้ โดยที่คนอื่นอาจจะไม่ตระหนักถึงความหมายเบื้องหลังของสิ่งที่แสดงอยู่นี้ แต่ทว่ามันชัดเจนสำหรับเขาเป็นอย่างมาก สำหรับฟ้านจั่ว เขารู้จักชุดตัวอักษรที่เอาไว้หลอมแหวนประจำตัวแค่สามชุดเท่านั้น แต่สิ่งที่อูเสือเขียนลงบนกระดาษ มันมีมากกว่าหนึ่งร้อยชนิดซะด้วยซ้ำ ด้วยตัวอักษรที่มากขนาดนั้น ผลที่ได้จะน่ากลัวขนาดไหนกัน เขาไม่กล้าจินตนาการเลยแม้แต่น้อย กระทั่งช่างหลอมแหวนขั้นสูงสุดที่มีชีวิตอยู่ ก็คงไม่มีตัวอักษรมากมายขนาดนี้ ทว่าอูเสือไม่เคยพบช่างหลอมแหวนคนอื่นมาก่อน แล้วนางรู้จักตัวอักษรทั้งหมดนี้ได้อย่างไรกัน ข้าก็จำไม่ได้ อูเสือตอบ พลางหลุบสายตาลงต่ำ สำหรับนางมีความจำแบบภาพถ่ายมาตั้งแต่เด็ก สามารถจำทุกสิ่งที่นางเห็นได้ โดยปู่ของนางนั้นได้ปล่อยให้นางเห็นตัวอักษรพวกนี้โดยบังเอิญ ซึ่งแน่นอนว่าอูเสือก็จัดการเก็บพวกมันทั้งหมดเอาไว้ในความทรงจำด้วยการชำเลืองมองเพียงแค่ครั้งเดียว แม้ว่านางจะไม่เคยพบประโยชน์ใดๆจากพวกมัน แต่ทว่าก็ฝังอยู่ในสมองของนางอย่างถาวรไปแล้ว ถ้าความจริงเป็นอย่างที่พูด ตัวอักษรที่นางเห็นนั้นมีมากกว่าที่นางเขียนลงไป และชายผู้เป็นปู่ของนางนำมาก็คือ ข้อความโบราณบนหนังแกะที่หนาประมาณสองนิ้ว และตัวอักษรที่นางเขียนเมื่อครู่ ก็เป็นแค่สองหน้าของข้อความทั้งหมดเท่านั้น แล้วเจ้าสามารถใช้ตัวอักษรพวกนี้ได้ไหม อูเสวียถามพลางมองฟ้านจัว ฟ้านจัวก็รีบส่ายหัวทันที อืม ข้าจำตัวอักษรพวกนี้ไม่ได้ ถ้าข้าสีสัวใช้มันอย่างไม่ระวัง ข้าก็ไม่รู้ว่าจะเกิดผลกระทบอะไรบ้าง เพราะถ้ามีสิ่งใดผิดพลาด มันจะเป็นการทำร้ายผู้ประจำตัวแทน